สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natnicha นวมเฟื่อง รหัสนักศึกษา 6612416009 ภาษาจีนกลุ่มที่ 1 ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกกรจันทมารหัส 6612416039 สาขาภาษาจีนกลุ่ม 2
วันพวกเรานะคะมา คาเฟ่
บ้านแมวค่ะ
บ้านแมวคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ตามมาเลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านในร้านนะคะ มีทั้งโซนด้านนอกแล้วก็โซนด้านในนะคะ ส่วนเวลาเปิดปิดร้านนะคะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งน้ำกันด้านในนี้นะคะ
และสามารถเดินเข้ามาสั่งอาหารหรือว่าน้ำดื่มทางด้านในได้เลยนะคะ
เอาเป็นนมฮอกไกโดหนึ่งค่ะ ช็อกโกแลตนมสดหนึ่งค่ะ นมลาเต้มันม่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็ โอเรโอนมสดเปเป้หนึ่งค่ะ
และนี่จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ
ก่อนเล่นกับน้องแมวนะคะ ต้องมาล้างมือกันก่อนนะคะ นี่นะคะจะเป็นข้อปฏิบัติและคำแนะนำของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องแมวกันนะคะ
ระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มนะคะ เราก็มาเล่นกับน้องแมวรอได้เลยนะคะ
ร้านนี้นะคะ น้องแมวน่ารักมากเลยค่ะ ส่วนที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง เลย Energy Fitness มาค่ะ
นี่นะคะ เป็นน้ำนะคะ เราสั่งเป็นนมสดฮอกไกโดนะคะ
อันนี้โอริโอนมสดค่ะ
โอริโอ ราคาแก้วนี้นะคะ 45 บาทค่ะ
แก้วนี้55 บาทค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ มีวิปครีมให้ข้างบนด้วย อร่อย
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย